เต้มงคลกิตติ์เตรียมร้องทนายหิวผิดมรรยาททนายความ เริ่มระอุขึ้นอีกแล้วกับเรื่องราวที่คนกำลังให้ความสนใจคือคดีของแตงโมที่ตกเรือและหนึ่งในผู้เกี่ยวข้องกับคดีนี้ก็คือเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ที่ออกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยโดยนอกจากนี้เต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ก็ยังมีทนายความหลายๆคนที่เข้ามาทำคดีและออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จนล่าสุดเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าวันที่ 18 เมษายนทีมกฎหมายพรรคไทยศรีวิไลทนายกฤษณะเตรียมร้องทนายหิวต่อสภาทนายความผิดมรรยาททนายความข้อ 10 ข้อ 16 ข้อ 17 เพื่อถอดใบอนุญาตทนายความต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ